เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เว็บไซต์ Daily Mail รายงาน อ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าววงในคนหนึ่ง กับนักข่าว The Sunday Mirror เผยขณะนี้เจ้าชายแฮร์รี่ ดยุคแห่งซัสเซก พระชนมายุ 35 พรรษา กำลังทรงรู้สึกทุกข์ใจ จากการที่ต้องแตกหักความสัมพันธ์กับครอบครัวในราชวงศ์อังกฤษ ในขณะที่เมแกนมาร์เคิลกำลังพยายามจัดการในเรื่องนี้อยู่ หลังจากที่ทั้งสองได้ย้ายมาประทับที่นครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แหล่งข่าววงในเผยว่า ตอนนี้เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลพร้อมโอรสอาชีได้ประทับอยู่ที่คฤหาสน์หรูมูลค่านับ 18 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 558 ล้านบาท ของไทเลอร์ เพอร์รี่ ผู้กำกับและนักแสดงคนดังชาวอเมริกันในลอสแองเจลิส หลังจากทั้งสองได้ขอลดบทบาทจากการเป็นสมาชิกชั้นสูงของราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งมีผลบังคับเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ทว่าในขณะนี้เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนกำลังประสบกับความเครียดอย่างหนักกับชีวิตใหม่ของทั้งคู่ เมแกนเธอเงียบลงไปอย่างมาก ตนคิดว่าเธอดูเหมือนกำลังรู้สึกแย่มากๆ และบางทีอาจกำลังดิ้นรนต่อสู้กับเรื่องบางอย่างอยู่ แหล่งข่าววงในเผย นอกจากนั้นยังชี้ด้วยว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงรู้สึกย่ำแย่เป็นพิเศษ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของเจ้าชายวิลเลียม ดยุคแห่งเคมบริดจ์ พระเชษฐา เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา แหล่งข่าววงในเล่าว่า เมแกนได้แยกตัวมากขึ้น และเก็บตัวมากกว่าเดิมในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา จนทำให้ครอบครัวของเธอดูมีความกังวล ในขณะเดียวกันเจ้าชายแฮร์รี่ต้องทรงรู้สึกทุกข์ใจกับสายสัมพันธ์ที่แตกหักในครอบครัวของพระองค์